สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ Merry Christmas หนึ่งอยากจะบอกว่า ไอ้โควิดอ่ะ อย่าไปกลัวมันมาก มันไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดจากประสบการณ์ของหนึ่ง ติดกันคุณยายบ้านนี้บ้านนี้ เป็นโควิดหมด อืมสิบคนสิบกว่าคนแล้ว พี่สาวแฟน family ของแฟนทั้งบ้านเป็นเขาเป็นกันหมด แต่สองอาทิตย์ทุกคนหายมันไม่ได้น่ากลัว เป็นเหมือนไข้หวัดปกติค่ะ อือฮึแค่สำคัญพอเป็นหวัด หาหมอ test ทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเชื้อโควิดหรือเปล่า แล้วก็อยู่บ้านไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วกินยาหวัดเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีทีชาสมุนไพร อะไรที่มี ในเมืองไทยนั่นแหละค่ะดีที่สุด กินแล้วก็ให้มันขับขับออกทั้งฉี่อุจจาระปัสสาวะ สองอาทิตย์หายค่ะ คือมันจะไม่ได้ลงปอด อือฮึ มันไม่ได้รุนแรง มันไม่ได้ อะไรขนาดนั้น มันอยู่ที่คอสามสี่วันน่ะ มันเชื้อมันลงกระเพาะแล้วก็ถ่าย อือฮึ ต้องเข้าใจมันอย่าไปตรงตามตามข่าว ไม่มีน่ากลัวแบบนั้นที่นี่หายทั้งนั้นค่ะ คนที่เสียชีวิตคือคนที่มีโรคประจำตัวสูงแล้วมันแทรก <coughs> แล้วมันก็ลงไปที่อวัยวะส่วนสำคัญ แค่นั้นเอง ไม่น่ากลัวค่ะ แต่ว่าให้ระวังไม่ใช่ประมาท ออกกำลังกาย สู้ๆเนาะ สู้ไปด้วยกัน เจอกันใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ